รูปของจูเยียนกับไปเย่จดแค่จูเยียนของไปเย่แค่นั้นแหละ เยอะทำไม
แล้วทำไมอ่ะวันเกิดก็ปกตินี่ แต่พี่อ่ะส่วนใหญ่วันพี่ไม่ค่อยจำวันเกิดตัวละครนะ
ไหม ทำไมล่ะ โอ้ยโอ้ยเชีย
อืม ส่วนใหญ่พี่ก็อิงเอาจากคนจริงๆเลย
อือหือ
มั้ง ไม่รู้อะดูก่อน
จูเยียนกับไปเย่เกิดมกราพูนอยู่นะ Happy birthday
เหรอ
ใช่
Happy birthday to you
เฮ้ย เขียนหวังจูเหยียนทำไมเป็นหวังจูเหยียนอะ อันนั้นจูเหยียนดิจูจ้าเหยียนเออ ชื่อเต็มเต็มก็จ้าเหยียนแต่ อีพ่อเรียกแต่เหยียนก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นเหยียน
อืม ไม่ชอบเลยอ่ะอืม
เฉยๆที่จริงมันน่าจะมีเหตุผลบอกไปนะว่าที่จริงแล้วอ่ะชื่อจูใจเหยียนแต่ว่าอะไรนะพ่อเรียกแต่จูเหยียน จูเหยียนก็เลยแบบไงดี
ไม่สนใจก็ไม่ใช่
ก็เออ งั้นชื่อเหยียนก็ได้ เหยียนก็ได้ไม่ต้องใจหรอก อืม
อืม我们不一样。ว้าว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  เดี๋ยว6 โมงเล่น Roblox ด้วยกันนะ
อืม
นะฮะเฟรี
อาปู
ไม่ฟูแล้วเพราะว่าเทน้ำหมดแล้ว
อืม
พูดเป็นโซดาไปได้ แอบพอเล่นมุกนี้แล้วขำเฉยเลยนะเรา
ทำแม่
มุกหลายอย่างเล่นไปไม่เคยขำมุกง่ายๆมาขำโอ้ไม่ได้ใช้พลังงานเยอะในการคิดมุกเลย
เอานะ
แบบนี้มันน่าจับตีตูดไซเครต
อืม
เอาจริงคือพี่อะรอเพื่อนมาเล่นด้วยในเซิร์ฟ Minecraft แต่ว่าไม่มีใครเล่นด้วยเลยแต่ถ้าเราซื้อโน้ตบุ๊กมาเมื่อไหร่ก็ยินดีต้อนรับนายง
จะคิดอยู่
อุ้ยเฮีย
โน้ตบุ๊กกับ iPad เอาอะไรก่อนดี
โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊ก
<laughs> เดี๋ยวถ้าซื้อมาได้ก็ซื้อมาสองอย่างพร้อมกัน <laughs> เนี่ยไม่รู้จะพอไหมนะถ้าซื้อ iPad ไปทีหนึ่งก็น่าจะหมดอะ เก็บไม่ได้สัก20,000แล้วกัน ไม่ถึง20,000หรอวะ หรือจะให้แบบเหมือนคุยกับแม่เหรออะไรอย่างงี้ว่าแบบว่าเออแม่ช่วยออกค่าอันนี้ก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย เอาจริงๆคือให้พี่พูดตรงๆอย่างหนึ่งได้ไหม
ว่า
ไม่ต้องหวังพึ่งแม่หรอกพี่ว่า
อืม
เราเก็บเงินเองไปอีกสักแป๊บหนึ่งก็ได้
อืม
เพราะว่าเราได้มาไวเดี๋ยวอีกไม่นานมันก็จะกลายเป็นซากในโรงรับจำนำอ่ะ
ก็จริง ไม่แต่แม่บอกว่าแม่สัญญาแล้วว่าแม่จะไม่ยืมไปจำนำอีกแล้ว
ยง
อืม
ยงก็น่าจะรู้ดีนี่หว่าว่าคำพูดคนบางคนมันก็ไม่สามารถจะคงอยู่ได้ตลอดไปอ่ะ
อืม
ก็ แล้วแต่เราแล้วกันพี่ก็ไม่ได้อยากบังคับอะไรอ่ะ
ไม่เอาจริงนะคือถ้าไม่ซื้อตอนเนี้ยคือมันก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าซื้อปุ๊บปัญหาเข้าปั๊บว่าเออค่าน้ำค่าไฟไม่มีตังค์จ่ายพ่อมึงเลยไปซื้อโน้ตบุ๊กเลยเห็นไหมจะเอาอะไรเล่นเนี่ย
ก็นั่นแหละเห็นไหมเออ
อืมผิดอีกแล้วล่ะอีกแล้ว
เอา เออเป็นพี่พี่ก็ไม่สนเท่าไหร่หรอกเพราะอะไรรู้ไหม
พอ
อืม ก็ถ้าเงินเราซื้อแบบ100%อ่ะ มันก็ไม่ใช่ความผิดเราอ่ะแล้วเราก็ต้องเผื่อเงินส่วนหนึ่งด้วยยงอาจจะต้องเก็บเพิ่มอีกนิดหน่อยไว้สำหรับแก้ปัญหาตอนนั้นเดี๋ยวก็มีค่านั่นค่านี่เข้ามาเหมือนที่เราพูดไม่ใช่เหรอ
ใช่
สมมติโน้ตบุ๊ก20,000ยงอาจจะเก็บสัก25,000เออ เผื่อไว้เผื่อไว้เออ
อืม
ไม่รู้ว่าเผื่อไว้ให้ทำไมไม่รู้เผื่อไว้ให้เขารีดต่อละมั้ง
เออ
อืมปากหมาจังเลยนะเราเนี่ย
<laughs> ไม่หรอก
พี่ไม่รู้อ่ะพี่ก็สงสารเรานั่นแหละ
อืม
我们不一样。我们不一样。เรามีความสุขไหมล่ะเสาร์อาทิตย์เนี้ย
ไม่มีเลย
อ่ะทำไมอ่ะ
มันไม่รู้ดิมันน่าเบื่อ เออต้องรอปิดเทอมแล้วมั้ง
อืมรอปิดเทอมจะทำอะไรฮะ
เดี๋ยวนี้อย่างเดียวมั้ง
โอ้นี่แหละปิดเทอมนี้แหละจะให้ยงใช้ความสามารถในการแต่งนิยายรักในโรงเรียนให้เต็มที่เลย
อืม
เอาวัตถุดิบพี่ไปใช้มันก็ไม่แย่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าในเมื่อมันมีโครงมีอะไรเสร็จแล้วเหลือแต่ปรับให้มันมี NC มีอะไรเงี้ย แต่ถามว่าเด็กอายุ14ยุคปัจจุบันมัน
อืม
NC กันเนี่ยให้พูดตรงๆไหม
อืม
เป็นตัวอย่างไม่ดีแก่เยาวชนเท่าไหร่นะ
อืมใช่
งั้นก็เป็น NC กับตัวละครที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยดีไหมล่ะ
ครับผม
ในที่สุด ข้าก็ได้ที่ที่เหมาะสมที่จะอยู่แล้วล่ะ
โอ้ย
อะไรอ่ะ
เปล่าเปล่า ทะเลมันอืดเฉย
ครับ
คำว่าแหวนหยก จะบอกให้นะ ที่เจ้าถืออยู่ในมือมันเรียกว่าแหวนยิงธนูใส่ไว้บนมือ สนุกกับการง้างสายธนู แค่นี้เจ้ายังไม่รู้ชนะขันจริง นี่เช้า ข้าจะสู้กับเจ้าเฮ้ย
ดูอะไรอ่ะ
เจ้าเนี่ยนะ
ๆจอมนางบัลลังก์ฮั่นครับ
ชายถ้าคิดจะสู้ก็ไปสู้ในสนามรบกลางทะเลทรายเพื่อปกป้องบัลลังก์ต้าฮั่น เจ้ากลับจะสู้กับข้าเพราะแหวนยิงธนูเนี่ยนะ
เห็นแล้วว่าดูเลย
ก็เห็นอยู่
ฮะมันเห็นจริงเหรอ
เห็นแต่ว่ามันเห็นแค่บางช็อตอะ
เอ้ยเห็นจริง
เห็น
<laughs> โอเค
อยากดูอะไรก็ดูเลยพี่ไม่ว่าหรอก
ครับผม
สน
โอ้ my god
ข้าขอฝากไว้ก่อนข้าวางโผไม่ใช่จะรังแกได้ง่ายๆข้าหัวชีปิ้งจะตั้งตารอ
โหฮัวชีปิงโหนี่มันนักรบในตำนานนี่ว่ะ
ฮะจริงเหรอ
นักรบในตำนานเลยนะที่แบบว่าสามารถเอาชนะคนได้เป็นร้อย
อ๋อ
เป็นแม่ทัพที่แบบว่าอะไรนะบุกเบิกราชวงศ์ฮั่นระดับหนึ่งเลยอะ ทำให้ราชวงศ์ฮั่นนี่แบบยิ่งใหญ่ในสมัยฮั่นอู่ตี้ก็คือฮ่องเต้ในเรื่องนั่นแหละ
อืม
แต่ยอมรับนะแกคงเก็บกดแหละโดนคนอื่นกดมาตลอดชีวิตพอแม่กับพี่สาวไปจากชีวิตแล้วคราวนี้ก็กลายเป็นฮ่องเต้บ้าสงครามเลย
ใช่
ทำสงครามขยายอำนาจเยอะเลย
ก็ คงงั้น
น่าสงสารเขานะครับ
ใช่ครับ
นี่เรามาเล่าอะไรให้ยงฟังวะเนี่ย
เพลงปีของสวีปิ้งก้าวหน้าแล้ว
อ๋อพี่ต้นหง
ดี ขอพระเจ้าฝ่าบาทประทานให้
ฝ่าบาทอย่าใช้เขาเลย ดูสิพูดอยู่ต่อหน้าพระองค์
แบบนี้ไม่ดีเหรอ
แสดงออก
ข้าก็แค่คอยชม ว่าเขามีลูกเล่นมากน้อยแค่ไหน ยอดเยี่ยมมาก
กระหม่อมถวายบังคมฝ่าบาทพิธีเลย
กระหม่อมถวายบังคมฝ่าบาทฮองเฮา ชื่อปิ้ง วรยุทธ์ก้าวหน้าขึ้นนะ
ชีปิ้งตั้งใจหมั่นเรียนรู้ฝึกฝนสักวันจะสามารถตามอาจารย์ของอาจารย์ทัน ท่านลุงต้วน
กระทั่งท่านอาเจ้ายังสู้ไม่ได้ ยังคิดจะชนะท่านลุงต้วน
งั้นก็รอให้ท่านอากลับมาก่อนข้าจะประลองกับท่านสัก3 ยกหากข้าชนะก็จะประลองกับท่านลุงต้วนต่อ
มีมานะดี ต้าฮั่นมีคนเก่งกล้ามา คนรุ่นใหม่เก่งแบบนี้ช่างเป็นโชคของต้าฮั่น
ฝ่าบาทปรีชา สวีปิ้งมีความสามารถควรส่งเสริม อายุยังน้อยก็ฝึกยิงธนูกับเว่ยชิง